ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.จัดเตรียมวงเงิน 10,000 ล้านบาท เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่เป็นหนี้นอกระบบจำนวนประมาณ 150,000 ราย เพื่อนำหนี้เข้าสู่ระบบ โดยเริ่มเปิดให้เกษตรกรขึ้นทะเบียนแสดงความจำนงตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน ไปจนถึงวันที่ 31 ตุลาคม พุทธศักราช 2557 โดยหลักเกณฑ์การอนุมัติสินเชื่อจะต้องเป็นเกษตรกรที่เป็นหนี้นอกระบบ รวมเงินต้นและดอกเบี้ยหลังจากการเจรจาประนอมหนี้แล้วไม่เกิน 100,000 บาท ต้องเป็นหนี้ที่เกิดจากเหตุสุจริตและมีความจำเป็นเท่านั้น เป็นหนี้ที่เกิดก่อนวันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2557 มีเอกสารรับรองการเป็นหนี้ เช่น สัญญาการกู้ยืมเงินหรือสัญญาจำนองขายฝาก โดยธนาคารจะเป็นผู้ตรวจสอบคุณสมบัติก่อนอนุมัติ ให้นำเงินไปจ่ายหนี้นอกระบบ ซึ่งถือเป็นการโอนหนี้เข้าสู่ระบบ
อัตราดอกเบี้ยที่อยู่นอกระบบนี้ก็จะค่อนข้างสูงนะครับ มันเราก็จะเอาหนี้นอกระบบนี้เข้ามาอยู่ในระบบนะครับ ก็จะทำให้ ภาระเรื่องของด้านการเงินเนี่ยนะครับของพี่น้องเกษตรกรเนี่ยลดลงนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของการช่วยเหลือ ภาระหนี้ ในครัวเรือนของเขานะครับ ที่อาจจะเกิดจากความสุจริตจำเป็นไปใช้จ่าย แล้วก็ เป็นภาระหนักนะครับ ไม่สามารถที่จะ ช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ ก็จะมาเข้าโครงการนี้นะครับ
เกษตรกรรายใดที่มีคุณสมบัติตามที่ระบุ และได้รับความเดือดร้อนก็สามารถไปขึ้นทะเบียน แสดงความจำนงได้ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนนี้
และนี่ก็เป็นแบบลงทะเบียนสำหรับเกษตรกรที่ต้องการกู้หนี้นะคะ จะมีให้กรอกประวัติส่วนตัวและประวัติการกู้หนี้ค่ะ และจะมีแบบฟอร์มสำหรับเจ้าหน้าที่ของธกส.นะคะ ที่ใช้ในการเจรจาไกล่เกลี่ยระหว่างลูกหนี้และเจ้าหนี้ค่ะ จากนั้นนะคะจะมีการบันทึกผลการเจรจาลงในตารางนี้ค่ะ เพื่อนำไปเป็นข้อมูลในการอนุมัติเงินกู้ต่อไปค่ะ
และเพื่อเป็นการแก้ปัญหาหนี้สินอย่างยั่งยืน ธนาคารได้จัดอบรมให้ความรู้กับเกษตรกร ในเรื่องการจัดการรายได้ แนวคิดการเก็บออมเงิน เพื่อความมั่นคงอย่างยั่งยืน นอกจากนี้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ยังจัดโครงการสินเชื่ออุ่นใจคนไกลบ้านสำหรับลูกหลานเกษตรกรที่ทำงานในกรุงเทพและปริมณฑลในการดำรงชีพและประกอบอาชีพ เชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่ช่วยป้องกันไม่ให้เกษตรกร รวมทั้งลูกหลานก่อหนี้นอกระบบขึ้นมาเป็นปัญหาซ้ำซ้อนต่อไป พิษณุเล็กประทุมถ่ายภาพ อรุสาพรหมออสรายงาน